ชัดจ้าดกบักยางหลายเลยค่ะ เพราะว่าห้างบริเด็ดออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นฝรั่งที่เราไม่ได้ห่อเลย เลยไม่มีเวลามาเด็ดเนาะค่ะเนาะงามเด้อค่ะ ลูกจะลายๆเนาะค่ะเนาะ ลูกลายๆค่ะ เราไม่ได้ห่อก็ลูกลายแบบนี้นะคะเนาะ ผิวสีผิวจะ รอดูฝรั่งค่ะ ที่ห้างบริห่อค่ะเพื่อน ไม่ได้ห่อเลยค่ะ ข้างล่างนี้เตรียมตัวจะห่อ เห็นไหม มีแต่ฝรั่งเต็มต้นเลย ไม่ไงแล้วค่ะเพื่อนๆห่อไปได้แล้วเนาะค่ะเนาะห่อไม่ได้แล้วจ้า จากคนรับน้ำหนักไม่ไหว ก็จะเอียงเอ็นแบบนี้ละค่ะ เอียงเอียนนะคะ เอ็นไหนนะคะเนาะจะแค่ไหน อันนี้ต้นเดียวจ้า เต็มหมดทุกต้นนะคะเนาะเต็มหมดทุกกิ่ง กิ่งละสิบกว่าลูกนะคะเนาะ ดอกคักดอกเนีย นี่ค่ะทุกคน ข้างล่างนี้เป็นหมดเต็มไปหมดเลยนะคะเนาะ รับน้ำหนักไม่ไหว ก็จะเอียงเอ็นแบบนี้ละค่ะ เอียงเอียนนะคะ เอ็น ใหญ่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 มาก แล้วก็ดกดกค่าค่าเพื่อนๆดกมากเลยนะคะเนาะ จะให้ดูชัด ต้นเดียวนะคะ นี่หลายต้นจ้ะ แค่นี้ ใหญ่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 มาก แล้วก็ดกดกค่าค่าเพื่อนๆดกมากเลยนะคะเนาะ จะให้ดูชัด รอฝนหยุด บ่หยุดจักเถื่อค่ะเพื่อนๆ แต่มารอ ฝนไม่หยุดสักทีนะคะเพื่อนเนาะฝนไม่หยุดสักที มาดูนี่ค่ะทีนี้ เต็มไปหมดเลยค่ะใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะเราจะมาเก็บนะคะเนาะมาเก็บไปขาย ลูกค้าสั่งแล้ว พวกนี้เน่าแล้วค่ะนี่ ติดพื้นนะคะเนาะ เพื่อนเบิงค่ะเบิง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  สีผิวจะบ่สวยค่ะทุกคน มองเห็นเมื่อกี้รับน้ำหนักไม่ไหว ก็จะเอียงเอ็นแบบนี้ละค่ะ เอียงเอียนนะคะ เอ็นค่ะทุกคน ว้าว นักลูกเนาะค่ะเนาะ นักลูก ลูกคักลูกเมีย ลูกคักลูกเมีย นี่ค่ะทุกคน ข้างล่างนี่เป็นหมดเต็มไปหมดเลยนะคะเนาะ ค่ะทุกคน ว้าว นักลูกเนาะค่ะเนาะ นักลูก ลูกคักลูกเมีย เราเราจะมาเก็บนะคะเนาะมาเก็บไปขาย ลูกค้าสั่งแล้ว พวกนี้เน่าแล้วค่ะนี่ ติดพื้นนะคะเนาะ เพื่อนๆเบิงค่ะเบิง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  ดกคักดกแน่ นี่ค่ะทุกคน ข้างล่างนี่เป็นหมดเต็มไปหมดเลยนะคะเนาะอ่าหวานแล้วจ้า เราจะมาเก็บนะคะเนาะมาเก็บไปขาย ลูกค้าสั่งแล้ว พวกนี้เน่าแล้วค่ะนี่ ติดพื้นนะคะเนาะ เพื่อนเบิงค่ะเบิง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  ใหญ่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 มาก แล้วก็ดกดกค่าค่าเพื่อนๆดกมากเลยนะคะเนาะ จะให้ดูชัดๆจ้าดกบักยางหลายเลยค่ะ เพราะว่าห้ามไม่ได้เด็ดออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นฝรั่งที่เราไม่ได้ห่อเลยเลยไม่มีเวลามาเด็ดเนาะค่ะเนาะเห็นไหม มีแต่ฝรั่งเต็มต้นเลย ไม่ไงแล้วค่ะเพื่อนๆห่อไปได้แล้วเนาะค่ะเนาะห่อไม่ได้แล้วจ้า จากคนค่ะทุกคน ว้าว นักลูกเนาะค่ะเนาะ นักลูก ดกคักดกเนี่ย ไหนเนาะค่ะเนาะจะแค่ไหน อันนี้ต้นเดียวจ้า เต็มหมดทุกต้นนะคะเนาะเต็มหมดทุกกิ่ง กิ่งละสิบกว่าลูกนะคะเนาะไหนนะคะเนาะจะแค่ไหน อันนี้ต้นเดียวจ้า เต็มหมดทุกต้นนะคะเนาะเต็มหมดทุกกิ่ง กิ่งละสิบกว่าลูกนะคะเนาะ ต้นเดียวนะคะนี่หลายต้นจ้ะ แค่ในข้างมีรสหวานอร่อยนะคะเนาะข้างล่างนี่เนาะ เยอะมาก ฝรั่งเต็มต้นเลย ค่ะเพื่อนแต่ลูกบ่งามเด้อค่ะลูกจะลายๆเนาะค่ะเนาะ ลูกลายๆค่ะ เราไม่ได้ห่อก็ลูกลายแบบนี้นะคะเนาะ ผิวสีผิวจะข้างมีรสหวานอร่อยนะคะเนาะข้างล่างนี่เนาะ เยอะมาก ฝรั่งเต็มต้นเลย ค่ะเพื่อนแต่ลูกบ่ ดกคักดกแน่ นะคะทุกคน ข้างล่างนี่เป็นหมดเต็มไปหมดเลยนะคะเนาะ ดกมากจ้า ฝรั่งกิมจูของเราค่ะ อันนี้อร่อยแล้วนะคะนี่ไม่มีรสจืดนะคะ รอฝนหยุด บ่หยุดจ้าเถื่อค่ะเพื่อน งามเด้อค่ะลูกจะลายๆเนาะค่ะเนาะ ลูกลายๆค่ะ เราไม่ได้ห่อก็ลูกลายแบบนี้นะคะเนาะ ผิวสีผิวใจนะคะเนาะจะแค่ไหน อันนี้ต้นเดียวจ้า เต็มหมดทุกต้นนะคะเนาะเต็มหมดทุกกิ่ง กิ่งละสิบกว่าลูกนะคะเนาะ จะรับน้ำหนักไว้ได้ไงนะคะเนาะ ดูสิคะนี่ข้างล่างนี่มีแต่ฝรั่งเลยนะคะเนาะ เต็มเลยค่ะเพื่อนเต็มเลยมีแต่ฝรั่งนะคะเนาะ ใหญ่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 มาก แล้วก็ดกดกค่าค่าเพื่อนๆดกมากเลยนะคะเนาะ จะให้ดูจะข้างมีรสหวานอร่อยนะคะเนาะข้างล่างนี่เนาะ เยอะมาก ฝรั่งเต็มต้นเลย ค่ะเพื่อนแต่ลูกบรับน้ำหนักไม่ไหว ก็จะเอียงเอ็นแบบนี้ละค่ะ เอียงเอียนนะคะ เอ็นข้างมีรสหวานอร่อยนะคะเนาะข้างล่างนี่เนาะ เยอะมาก ฝรั่งเต็มต้นเลย ค่ะเพื่อนแต่ลูกบ รอฝนหยุด บ่หยุดจักเถื่อค่ะเพื่อน แต่มารอ ฝนไม่หยุดสักทีเนาะค่ะเพื่อนเนาะฝนไม่หยุดสักที มาดูนี่ค่ะทีนี้ เต็มไปหมดเลยค่ะใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะข้างมีรสหวานอร่อยนะคะเนาะข้างล่างนี่เนาะ เยอะมาก ฝรั่งเต็มต้นเลย ค่ะเพื่อนแต่ลูกบ สีผิวจะบ่สวยค่ะทุกคน มองเห็นเมื่อกี้งามเด้อค่ะลูกจะลายๆเนาะค่ะเนาะ ลูกลายๆค่ะ เราไม่ได้ห่อก็ลูกลายแบบนี้นะคะเนาะ ผิวสีผิวจะอยู่ไหน ลูกนั้นออกจะเหลืองแล้วนะคะเนาะเหลืองลายคักแล้ว นี่ค่ะลูกนี้ เห็นไหม จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่เห็นไหม ต้นเดียวนะคะนี่หลายต้นจ้ะ แค่ไหนนะคะเนาะจะแค่ไหน อันนี้ต้นเดียวจ้า เต็มหมดทุกต้นนะคะเนาะเต็มหมดทุกกิ่ง กิ่งละสิบกว่าลูกนะคะเนาะข้างมีรสหวานอร่อยนะคะเนาะข้างล่างนี่เนาะ เยอะมาก ฝรั่งเต็มต้นเลย ค่ะเพื่อนแต่ลูกบด แต่อร่อยนะคะ เทียบอยู่ค่ะเพื่อน พรุ่งนี้เช้า สีผิวจะบ่สวยค่ะทุกคน มองเห็นเมื่อกี้ ไม่มีที่เว้นเลยนะคะเนาะ ดกหลายอีหลี ดกโพดดกพ่อ ดกมากจ้า ฝรั่งกิมจูของเราค่ะ อันนี้อร่อยแล้วนะคะนี่ไม่มีรสจืดนะคะรับน้ำหนักไม่ไหว ก็จะเอียงเอ็นแบบนี้ละค่ะ เอียงเอียนนะคะ เอ็น สีผิวจะบ่สวยค่ะทุกคน มองเห็นเมื่อกี้ แต่อร่อยนะคะ เทียบอยู่ค่ะเพื่อน พรุ่งนี้เช้าแต่บ่งามค่ะเพื่อน สีผิวจะไม่สวยนะคะ แต่ว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนเดิมค่ะเพื่อน ผิดที่ตรงสีผิวนะคะเนาะไหนนะคะเนาะจะแค่ไหน อันนี้ต้นเดียวจ้า เต็มหมดทุกต้นนะคะเนาะเต็มหมดทุกกิ่ง กิ่งละสิบกว่าลูกนะคะเนาะ รอดูฝรั่งค่ะ ที่ห้องบันไดหอค่ะเพื่อน ไม่ได้ห่อเลยค่ะ ข้างล่างนี้เตรียมตัวจะห่อเอียงเอ็นเอียงไม่ใช่เอ็นเอียง ดูสิคะนี่ ลูกก็กินเลยนะคะเนาะจะแค่ไหน อันนี้ต้นเดียวจ้า เต็มหมดทุกต้นนะคะเนาะเต็มหมดทุกกิ่ง กิ่งละสิบกว่าลูกนะคะเนาะอ่าหวานแล้วจ้า ดอกมากจ้า ฝรั่งกิมจูของเราค่ะ อันนี้อร่อยแล้วนะคะนี่ไม่มีรสจืดนะคะ รอฝนหยุด บ่หยุดจักเถื่อค่ะเพื่อน รอดูฝรั่ง